สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายภูผาครับ มื้อนี้ผมก็ได้เห็น พ่อทิพย์ กำลังลงเล่นน้ำครับผม เดี๋ยวผมสิพา ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นั่นครับ ครับผม มาพ้อสาวน้อย ลอยลีลาห้องครับผม
เอาพี่ ไปนั่นนั่นไป ไปไป
ครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อครับบรรยากาศฝั่งมูลครับผม
ไป ไปมันสิเดินหน้า
แต่มาพ่อน้องพระทิพย์ครับกับพ่อเพิ่นครับกำลังเล่นน้ำครับผมเนี่ย
ไป ไป
พระทิพย์ไปใส่เนาะพระทิพย์น้อยเนาะ
ไป ไป เอ๊ะเราบ่ฮู้เรื่องของเรา เราจะถอยให้บ่ฮู้เรื่อง ไป
พระทิพย์พาพ่อเล่นน้ำครับผมนี่ ครับบรรยากาศครับพี่น้องเอ้ยครับพ่อทิพย์ พ่อทิพย์ลอยน้ำช่วงครับพ่อทิพย์ครับ ลอยน้ำเป็นบ่ครับ
เป็นลอยลุกแล้วแล้วแล้ว
ครับพ่อทิพย์เพิ่นก็สิลอยน้ำโชว์จักหน่อยหนึงครับพี่น้อง FC ครับ
บ่ได้ดอก ใส่สู่ขา
เด้ โสขาขาเพิ่นว่าโสขาขาลอยไป
หมดลง
ครับโอ้หมดลงครับ พ่อทิพย์พา พ่อเขี้ยวครับ
สูง ครับสูง สูงขึ้น
ครับพ่อทิพย์โชว์ลีลาครับ เพิ่นสิเป่าน้ำโชว์ครับพี่น้อง
สูง
เป่าสูง
เอาสูงเอาเฮ้ย เอา
โอ้เป่าใส่พ่อครับโอ้
แล้ว
เป่างามเถอะเนาะพ่อทิพย์น้อยเนาะ
ครับ ครับ
ตากสูงเป่าเร็วอีหลาเร็ว
ครับ สูง
พ่อเขี้ยวก็ได้พาเล่นน้ำแบบสบายๆครับ
ครับสูงขึ้น สูงขึ้นสูงเอาเองเอา เอาเองเอา พิ้ว
เป่าสูงเป่า
พิ้วเป่าสูง สูง
เอ้ยครับสาวน้อยลอยลีลาเขาครับเพิ่นเศร้าปวดแข้งปวดขาแล้วครับพี่น้อง FC เอ้ยเพิ่นก็โอ้ ดีใจหลายครับพี่น้อง
หมดลง
เล่นน้ำแสนสบายครับผมเล่นน้ำแสนสบายครับ เล่นแบบชิวๆครับผมนี่ เดี๋ยววันที่ 1หรือว่าวันที่30นี่แหละยามเช้าเสียวภูผามาเล่นน้ำ เสียวภูผามาเล่นน้ำกับพรทิพย์ครับ เพราะว่าภูผาสิได้ไปแห่งานครับก็สิได้แวะมาหาพรทิพย์ก่อน
สูงขึ้น สูง เบาไปบุญเนี่ยไปบุญเบา
เป่าสวยเร็วเป่าสวยเร็ว
สูงไปบุญ
พรทิพย์
เอา
เป่าเบิ้ง
เบาแห้ง เอา
เป่า อีหลาเป่าน้ำครับ เป่าน้ำ
สูง สูงขึ้นอีก
เป่าน้ำเร็วเป่าน้ำเร็ว
สูงตัก ตัก
ตักเป่ามึง
สูง
เป่าดิ
เอาสูง
โอ้สาวน้อยร้อยลีลาครับ
จ่ายมาแล้ว
ทักทาย FC หน่อยเร็ว ใจสวย
จ่ายดิ
ใจสวยครับ ครับพอเขียวเพิ่งก็ได้ผ้า ขึ้นโคกแล้วครับผม อ้วนจะม่ำคือเก่าแล้วครับนี่
เอา
ครับนี่ก็มาเจอแม่พังสีเรื่องครับผม แม่พังสีเรื่องครับเพิ่งก็ได้ลง น้ำครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเมืองพรทิพย์ครับ พอเพิ่นก็ได้ผูกมัดแล้วครับนี่ สาวน้อยร้อยลีลา พรทิพย์ จ่ายสวยเร็ว จ่ายสวย เสียงหวานเร็ว
จ่ายดิ จ่ายดิ
เสียง เอา ครับขอสับปะรดครับพี่น้องขอใหญ่ใหญ่ครับ ห่วยเอากอสับปะรดข้างถึงหัวน้อยเนาะพอเทียบหน่อยเนาะ แม่นเบื่อแล้วบ่
อยากกินลาบงัวแล้ว
อยากกินลาบงัว <laughs> อยากกินกล้วยบ่พอเทียบดิ
ไป ไปไป ไป
ถอยลาถอยถอยลาถอย
ไป ไป
ครับพรทิพย์โชว์ลีลาครับ
ไป
สาวน้อยร้อยลีลาครับสามารถเอาต้นสับปะรดไว้บนหัวได้ครับพี่น้องครับ เก่งคือเจ้าของเถอะเนาะ
ดึงแจกถุงยังชีพพร้อมเงิน5,000
เป็นสาวอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับนี่ สงสัยคืนนี้พรทิพย์สิได้กินสับปะรดครับนี่ อู้ครับขั้นแห้งครับขั้นแห้งครับพี่น้อง
ดีจังเลย
กอสับปะรดกับกอใหญ่ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย กอใหญ่คักขนาดครับนี่ กอบักใหญ่เลยครับ พรทิพย์กินเอาภูผาบ่ ฮะ ครับพรทิพย์สงสัยกินเอาภูผาครับดมดมมึงดมมึงจับมือมึง จับมือเร็ว จับมือจับมือ จับมือจับมือ ครับ กินบอก มีครับพี่น้อง กับหัวอาหารบ่ครับเนี่ยแม่นหัวอาหารบ่
อาหาร เอา
ครับหัวอาหารนะครับพี่น้องครับนั่นหัวอาหารเพิ่นขยำใส่กล้วยแน่ ใส่ข้าวเฮาแน่ครับนี่
เดี๋ยวก็ยิงกันอยู่ตะวันเลย
แซ่บบ่พรทิพย์
มาม่านี่วัดแล้วนี่
ครับผมก็ขอฝากช่องพลายภูผาพังบเวนั่นนะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้กับควรนะครับ พอมีกำลังใจเฮ็ดดีๆให้กับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับขอบคุณครับ